ย
ว้าวท่านน้าเนี่ยมีพรสวรรค์โดยแท้เลยอะอ๋อ อย่างนี้ต้องตบรางวัล <laughs> ท่านน้านี่เป็นน้ำใจจากกึ๋ย ฮะ ก็เห็นอยู่หลัดๆแล้วหายไปไหนอะ อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้ผีหลอก <laughs> องค์หญิงเห็นหรือยังทรงชอบป้า
กุ้ยกงกง ท่านปักเองแน่นะ
สวยป้าล่ะ <laughs> เพื่อองค์หญิงแล้วกระหม่อมต้องพยายามเต็มที่เร่งฝีเข็มทำให้เสร็จตามกำหนดเวลา องค์หญิงคำสั่งของท่านกระหม่อมไม่กล้าขัดใจหรอก <laughs> เออเออองค์หญิงดูสิ หนุนแล้วแสนสบายนับจากนี้ไปปัญหาการนอนไม่หลับกลางดึกแก้ได้แล้วล่ะนะ
เออตัวข้าไม่เคยมีปัญหานอนไม่หลับสักหน่อย
ฮะ
แต่ว่าข้าก็
เออ คือ
ชอบลายไก่ตัวผู้เหมือนกันนะ
<laughs>
สีเชี่ย หมดหน้าที่แล้วจะออกไปก่อน
ฮะ
เพคะ
ฮะไล่คนออกจะโดนอะไรอีกอะเรา
อืม กุยไปเลย
ไอ้ย่าเอาอีกแล้วเหรอ
พึมพำอะไรคนเดียวเหรอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเออ <laughs> องค์หญิงลองหนุนดูสิว่ามันสบายหรือเปล่าอะนะ
พูด เจ้าคนผีทะเลยังมีแผนอะไรอีก ถึงมาประจบสอพลอกับข้าเช่นนี้เน่ะ
เออเออคือ ทูลองค์หญิงเสี่ยวกุ้ยจือไม่เคยคิดหวังสิ่งใดก็มีเพียงใจที่จงรักภักดีต่อท่านข้าออกจะใส่ซื่อ อาจา
นี่แน่
ร
เจ้ามันขันทีปลอมน่ารังเกียจมากเลยรู้ไหมรับเข้ามาในวังทำไม
ย์เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยปล่อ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 ยก่อนพอพอทีนะ
อ๋ออ๋อ
ดึงเสื้อหูแทบหลุดนะคิดว่าที่ข้าหงอนี่เพราะกลัวเจ้าหรือยังไงที่ผ่านมาข้าแกล้งยอมให้ต่างหากยายดอกส้มสีทอง
อะ ฮะ
อืมเป็นไง
โอ้โห ไหนลองพูดใหม่อีกทีสิ
อ้าวชอบอีก เฮ้ย ยายโรคจิตยังชอบอีกเหรอ
ไหนว่าอีกทีสิ
ยายโรคจิต เจ้าแรงกว่านี้ไหม อืม
โซแซก็มีนะ
ฮะ
เขาชอบชอบฟินมาก
โอ้ โหเซ็งจุงเบย
สาหัสเพียงนี้ใช่เหรอ ยาข้าล่ะ เอายามาให้แล้ว โอ้ โอ้ รู้สึกดีขึ้นไหม เลือดช้ำในของข้าออกมาหมดแล้วก็ยังชั่วหน่อย รู้ไหมใต้ภูเขาจำลองคืออะไร ห้องขังเย็น ห้องขังเย็นเหรอ ฮ่องเต้ชั่ว อยากให้พ่อบุญธรรมแข็งตาย งั้นทางเข้าอยู่ที่ไหน <laughs> ถูกระเบิดปิดตายไปแล้ว ถามเรื่องนี้ทำไม หรือว่าพวกเจ้าพ่อลูกคิดแผนอื่นไม่ออก เสบียงพวกนี้ พอกินแค่สองสามวัน จะมีญาติที่ไหนบ้างไหม ข้าเป็นเด็กกำพร้า เดี๋ยวพ่อบุญธรรมเลี้ยงดูจนโต ไม่มีญาติหรอกถ้างั้น อีกสองสามวันก็จะมาใหม่ คุณชายฟง พวกเรา ไม่ใช่เพื่อนกัน ท่านให้แผนที่จวนคังชิงอ๋องกับข้า มาส่งเสบียงให้ทั้งช่วยรักษาแผลทำเพื่ออะไรเพราะข้าเคยบอกว่า เรามีผลประโยชน์ร่วมกัน ไม่เป็นเพื่อนก็ดี จะได้ทำงานสะดวกขึ้น